สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับมื้อนี้บ่าวตึงมีงัวครับเป็นงัวโคมแม่ลูกครับ แม่หัวหลุนนะครับเด้อลูกสาวพริกแดงครับตัวนี้ครับวัยสามเดือนครับพี่น้องครับ หนาเป็นหนาครับลูกสาวครับวัยสามเดือนครับอันนี้ติดขี่ครับส่วงท้ายครับ โอ้ยยาวอาดลาดครับลูกสาวครับ แม่เพิ่งได้ลูกสองตัวครับอันนี้เป็นลูกตัวที่สองของเพิ่นครับ แม่สูงอยู่ร้อยสามสิบครับพี่น้องครับ หัวหลุนครับพี่น้องครับหัวหลุนครับบ่มีเขาครับ สดเป็นสดครับโคมนี่ครับ เปิดไว้ครับพี่น้องครับสามหมื่นสี่เท่านั้นครับเป็นง่วงงามครับพี่น้องครับ แม่กับนมซีเต่าครับแข้งขาดีหมดครับหยิบเล็บขอเท่าครับ หัวหลุนครับเชื่องนะครับเชื่องครับจับได้ใบใดครับ บ่ดื้อบ่ส้นครับพี่น้องครับเชื่องครับ หนังหนาดีครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ ใครสนใจครับพี่น้องครับโคมนี้ครับสามหมื่นสี่ครับพี่น้องครับ สุดยอดแล้วล่ะครับลูกสาวเพิ่นครับ สุดยอดเลยครับลูกสาวครับ แดงเข้มๆครับแดงฉ่ำๆเลยครับ นาเลี้ยงครับโคมนี้ครับ นาเลี้ยงครับแม่กินยากินเฟื่องดีครับ งัวอยู่บ้านนาวาครับอยู่อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ไว้สามเดือนนะครับลูกสาวครับลูกสาวพริกแดงครับ อุ้ยเงาหางครับพี่น้องครับเงาหางครับ เหตุดำๆเลยครับ นาเลี้ยงอีกแล้วครับโคมนี่ครับนาเลี้ยงอีกแล้วครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับเอาไปเส้นยานะครับพี่น้องครับ แม่ลำโตยาวดีครับ ขาดการบำรุงจักหน่อยครับแม่ครับเป็นงัวเลี้ยงธรรมชาติครับ หยิบเล็บคอเท่าก็งามดีครับ อู้สดแห้งครับโคมนี่ครับ สามหมื่นสี่ครับพี่น้องครับสนใจโทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับงัวนาเลี้ยงครับโคมนี่ครับ ลูกสาวนี่สุดยอดแล้วล่ะครับลูกสาวครับ ลำยาวๆครับ บือลึงย่านๆครับน้ำล่างสวยครับโคมนี่ครับ พี่น้องอยู่ทางไกลทางไกลก็โทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับพี่น้องครับถ้าสนใจงัวโคมนี่ครับ นี่ครับ สดว่ามันงัวลูกแรกครับที่จริงลูกตัวที่สองแล้วครับพี่น้องครับ ที่จริงลูกตัวที่สองแล้วครับ นี่แม่ครับ แม่บ่มีปัญหาหยังครับพี่น้องครับ สุขภาพแข็งแรงดีครับขาดการบำรุงครับ งัวสดเป็นตะเลียงครับสามหมื่นสี่เท่านั้นครับ อันนี้ฉี่ติดนะครับฉี่ติดครับ หน้าตาแม่ครับ คุณครับลูกสาวเง่าอัดลาดครับโอ้แต่ลูกสาวก็สุดยอดแล้วครับลูกสาวครับ สามหมื่นสี่ครับพี่น้องครับสนใจโทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับ งัวนาเลี้ยงครับงัวนาเลี้ยงครับมือนี้ครับงัวงามอีกแล้วครับ ตื่นหมาครับวันนี้ครับ แม่สดๆนะครับเด้อเพิ่งได้ลูกตัวแรกหัวหลุนครับไผมักหัวหัวหลุนครับ นี่ครับบ่มีเขาครับ หัวบ่มีเขาครับพี่น้องครับ ขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อยครับแม่ครับแต่ว่าลำยาวดีครับ คุณนะครับโอ้ยครับยืน เทียบกันครับยาวอัดหลาดครับแม่กับลูกครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับสามหมื่นสี่ครับโคมนี้ครับ โอ้ยหิวแห้งครับงัวครับตะลี่ตูนครับพี่น้องครับ ท่านใดมีหยาได้หลายพ่อเอาไปเลี้ยงก็เอาไปในเด้อครับเด้อนาเลี้ยงครับโคมนี้ครับ ขีบเล็บคอเท้าก็งามแม่ก็หนังหนาดีครับ ลูกวัยสามเดือนครับคาดว่าแม่กะ อีกบ่โดนครับคงคงจะขึ้นครับแม่ครับ คงสิได้สมกันแน่นอนครับ ตัวนี้เป็นลูกพริกแดงนะครับลูกพริกแดงครับ เบิ่งหน้าตาครับหน้าตาฮึกๆครับพี่น้องครับ สุดยอดครับความแดงครับแดงช้ำๆครับตัวนี้ครับแดงเข้มๆครับ วัยสามเดือนนั่นนะครับพี่น้องครับ หน้าหนาสดๆครับ แม่ก็ล่ำยาวดีครับหนังหนาดีครับ เขาก็บ่มีดอกครับแม่ครับ สามหมื่นสี่ครับพี่น้องครับสนใจโทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับมีส่งฟรีให้ร้อยโลครับมือนี้ครับ สนใจโทรด่วนครับหน้าตางามนะครับแม่เพิ่นครับ หน้าเลี้ยงครับโคมนี้ครับง่วหูดีครับ หูดีครับเชื่องดีครับโอ้บ่มีเขาครับพี่น้องครับ สำหรับผู้ใดย่านงัวเขาครับเอาแนะนำตัวนี้นะครับเขาเพิ่นบ่มีครับ หน้าเลี้ยงครับ ซื้องัวจอยไปเพี้ยนเอาครับพี่น้องครับ เพี้ยนไปเพี้ยนมากก็สิอ้วนครับ ใครก็ซื้องัวอ้วนไปเพี้ยนมันจอยครับพี่น้องครับซื้อไปข้าวเดียวจอยครับอันนี้ซื้องัวจอยไปเพี้ยนเอาครับ สุดยอดครับโคมนี้ครับสนใจโทรมานะครับเด้อ เดี๋ยวพามาเบิ่งลูกคนอีกรอบครับ เดียดแห้งครับลูกสาวครับ เป็นลูกของพริกแดงครับวัยสามเดือนครับแม่คาดว่าอีกบ่โดนนาจะขึ้นครับ เป็นกกหางครับกกหางใหญ่ๆครับพี่น้องครับกกหางครับ อันนี้ฉี่ติดครับ โอ้กินเฟี้ยงดีครับงัวหน่อยตัวนี้ครับ เหลี่ยมยุบๆครับ ลำยาวๆเหลี่ยมยุบๆเลยครับตัวนี้ครับ พี่น้องเห็นคลิปนี้แล้วฝากตัดสินใจด่วนครับเดี๋ยวบ่าวตึงจัดส่งให้ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม